สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำกันในบทที่ 14 นะคะ ธรรมชาติเจ้าเอ๋ยหลังจากที่เด็กๆได้ไปอ่านในหนังสือภาษาพาทีไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็พอจะทราบเรื่องราวแล้วว่า ในบทนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับธรรมชาติเนาะ ส่วนหน้าที่เราจะไม่ทำนะคะก็คือหน้า 144 ถึง 147 นะคะ 145 146 ด้วยนะคะ เราจะไม่ทำเนาะ เราจะมาทำในหน้า 148 กันค่ะ ในหน้า 148 นะคะ ให้เด็กๆเติมส่วนของคำที่ขาดหายไปนะคะคำที่ 1 วิบัตินะคะ ก็คือความเสียหายนะคะ สังวรนะคะ สีสัน สมดุล ศัตรู สะพรั่ง หนังสติ๊กในเรื่องก็จะมีการใช้หนังสติ๊กด้วยใช่ไหมคะ พรรณนา พรรณนาคือการ เขียนหรือการบรรยายที่ทำให้เกิดภาพนะคะ แล้วก็จินตนาการตาม ต่อไปอร็ดอร่อยนะคะ และสุดท้ายมะขามป้อมนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ในหน้านี้นะคะก็ คำศัพท์ไม่ยากนะคะ มันก็จะอยู่ในหนังสือที่เราอ่านกันไปเนาะ ส่วนในหน้า 149 นะคะ หน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองแต่งเรื่องดูค่ะ โดยนำคำที่เขากำหนดให้นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ อย่างน้อยนักเรียนควรจะใช้ 5 คำนะคะ แต่ว่าถ้าใครบอกไม่ถึงจริงๆ คุณครูก็ ขอให้นักเรียน พยายามเนาะ คุณครูเชื่อว่าไม่ยากเกินไปนะคะ พอเราแต่งเรื่องเสร็จตามบรรทัดที่เขากำหนดเลยนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเรื่อง ถ้าใครเสร็จวันนี้ก็ยังไม่ต้องส่งนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งเมื่อเราทำจบบทที่ 14 เนาะ คุณครูมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ จาก ช่อง YouTube ของคุณครูลูกเป็ดขี้เหร่นั่นเองนะคะนำมาเป็นตัวอย่างนะ แต่ถ้าใครแต่งได้ดีกว่านี้ คุณครูอยากให้ลองแต่งนะ เพราะว่าถ้าเรา ได้ฝึกคิดเนี่ย คุณครูเชื่อว่ามันก็จะมีทักษะในการคิด การเขียน แล้วก็การจินตนาการเพิ่มมากขึ้นเนาะ เป็นตัวอย่างนะคะ เรื่องสวนหลังบ้าน บ้านของฉันตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน พ่อกับแม่ปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิด เช่น แค สักว่า ตะขบ มะขาม มะขามป้อม เป็นต้น และในสวนจะมีนกมดทากแมลงปลวกหนอน อาศัยอยู่กับต้นไม้ มันเป็นธรรมชาติเล็กๆ ซึ่งฉันชอบพาหมาและแมวที่เลี้ยงไว้มาเดินเล่นนะคะ ถ้าใครเขียนได้นอกเหนือจากนี้จะดีมากๆเลยเนาะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ทำเพียง2หน้าเนาะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ